สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ ต้นมณฑาทิพย์ เป็นต้นไม้จากสวงสวรรค์ ที่มีดอก ที่มีกลิ่นหอม ตลบอบอวลไปทั้งบ้าน เป็นต้นไม้สมัยพระพุทธกาลที่มีความเชื่อว่า บ้านใดที่ปลูกต้นมณฑาทิพย์ จะทำให้บ้านนั้นมีความสูงส่งศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสิริมงคลแก่บ้าน ต้นมณฑาทิพย์ เป็นต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมกว่าต้นไม้ดอกอื่นๆค่ะ ขอบคุณค่ะ